หลวงปู่หมุนเหรียญหลวงปู่หมุนองค์นี้เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็น เหรียญที่ ถูกจัด อันดับในเหรียญ1 ใน 10ของ บรรดาเหรียญของ หลวง ปู่หมุนนะครับ เป็นเหรียญที่ สร้างขึ้นนะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงนั่นเองนะครับ โดยมี ชื่อรุ่นนะครับก็รุ่น หมุนเงินหมุนทอง สร้างขึ้นที่ วัดบ้านจานนะครับศรีสะเกษ โดยส่วนใหญ่คนก็มักจะเรียกว่าเป็นเหรียญขวัญถุง ก็ ถือว่าเหรียญนี้ได้รับความนิยม เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับเหรียญขวัญถุง เนื่องจากว่ามี เม็ดประคำอยู่19เม็ดด้วยกันปกติ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีอยู่2บล็อกด้วยกันนะครับก็จะมีเม็ดประคำ18กับเม็ดประคำ19เม็ดนะครับ ส่วน19เม็ดก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน โดยส่วนใหญ่นี่ หลวงปู่หมุนนะครับถ้าคนที่ดูเป็น โดยส่วนใหญ่เขาจะดูที่ตัวหนังสือของท่านนะครับตัวหนังสือที่ อยู่ในเหรียญนะครับก็จะดูลักษณะของตัวหนังสือ ก็จะเหมือนกันเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็จะเป็นแท่งขึ้นมา เหมือนกัน เรียกว่าเกือบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้เนื่องจากว่าเป็น ช่าง ที่แกะบล็อกก็ เป็นช่างน่าจะเป็นช่างชุดเดียวกันนะครับจึงทำให้ ลักษณะของตัวหนังสือก็จะมีออกมาเหมือนกันนะครับ จึงทำให้ เวลาดูนะครับก็คือให้ดูตัวหนังสือของเหรียญนะครับซึ่งผมแนะนำให้ดูตัวหนังสือของเหรียญเป็นหลัก เนื่องจากว่าจุดต่างๆนี่ เหรียญเก๊เขาก็สามารถทำได้นะครับจุดตำหนิต่างๆเหรียญเก๊ทำได้หมด แต่ส่วนที่เขาทำได้ไม่เหมือนนั้นก็คือตัวหนังสือของ เหรียญนั่นเองนะครับก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะ อยู่เหมือนกันนะครับถ้าคนที่ดูเป็นก็มักจะดูที่ตัวหนังสือมักจะไม่ค่อยไปดูที่จุดตำหนิ ถ้าใครไปดูที่จุดตำหนินะครับก็มีโอกาสที่จะ พลาดของแท้ๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนโค้ดนะครับโค้ดก็โดยส่วนใหญ่ ถ้าเหรียญเก๊นะครับ ก็จะมีโค้ดที่ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีเหมือนกันนะครับสำหรับโค้ด จึงไม่แปลกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมดูกันนี่ ก็ดูที่หนึ่งลักษณะของรายละเอียดของลูกตาของเส้นผม แล้วก็ลักษณะของ ตัวหนังสือนะครับก็อยากจะให้ดูอยู่แค่นี้ น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับในการ ที่จะเล่นหาเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็น พระเกจิที่มี พุทธาคมนะครับทางด้านของ เมตตามหานิยมทางด้านของแคล้วคลาดแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทางด้านของโชคลาภซึ่งมีประสบการณ์ หลายๆคนหลายๆท่านที่ผ่านมา จึงทำให้มีคนที่ นับถือศรัทธา ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ได้รับความนิยม เหรียญก็มี ราคาที่ขึ้นมาเรื่อยๆทุกๆปีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่